สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ฉบับที่หนึ่งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ ความกดอากาศต่ำค่ะ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้มีฝนน้อยค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ก็ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะคะ และสำหรับภาคใต้ค่ะ ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้นะคะ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่หนึ่งค่ะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนค่ะ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ และก็ไม่ควรสวมใส่โลหะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มนะคะ ทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ และก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องค่ะ และในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอ่าวเบงกอล มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุหมุนเขตร้อน โดยคาดว่านะคะจะเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนกลาง ทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้ มีกำลังแรงค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็มีกำลังแรงด้วยนะคะ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ พายุสองลูกค่ะที่จะเข้าประเทศไทยนะคะ พายุที่จะเกิดในมหาสมุทรอินเดีย เป็นพายุไซโคลนนะคะ มีชื่อว่าโมคาหรือโมชา ถ้านุ้ยเรียกชื่อผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พายุลูกข้างซ้ายค่ะ ก็ยังคงมีการคาดการณ์นะคะว่ามีกำลังแรงค่ะ ส่วนพายุที่จะเกิดในทะเลจีนใต้ พายุลูกข้างขวานะคะ มีการคาดว่าจะแผ่วลงเป็นหย่อมโลค่ะ พายุทั้งสองลูกก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนจากความกดอากาศต่ำปกคลุมทั่วทุกภาค ทำให้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักได้นะคะ ตั้งแต่ภาคใต้ขึ้นไป ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือค่ะ และในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ สภาพอากาศก็ร้อนจัดค่ะ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกในหลายจังหวัดนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิสูงสุดค่ะ แตะ สี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็ไม่ควรอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานนะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ และจากนั้นค่ะ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงค่ะ และเตรียมพร้อมกับรับฝนตกหนักในช่วงประมาณวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย